มาเรามาเปลี่ยนซีล ข้อเหวี่ยงหน้า Honda Civic FD กัน เมื่อเราถอดโมเล่ออกไปแล้ว เราก็จะเห็นซีล อยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ ซีลตรงนี้มีลิ่ม เราก็ต้องเก็บลิ่มไว้ให้ดี พร้อมกับโมเล่ หลังจากนั้นเราก็เตรียมซีล เตรียมซีลตัวนี้ สำหรับ Honda Civic FD ปี 2010 เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี เรามาเตรียมมา แล้วเราก็ หาไอ้ควงสะอาดสะอาด เพื่องัด เอาตัวนี้ออกของเดิมออก นี่มีการหลวมมากเลยโอ้หลุด นี่หลุด มาแล้วครับ รุ่นเลย ก็หมดสภาพ ดีนะมันยัง ติดได้แล้วเราก็ทำความสะอาด ตรงเบ้า นี้ให้สะอาดเลย ทำความสะอาดตรงเบ้าเนี้ย ยังมีเศษตกค้างอยู่ เราทำความสะอาดเบ้านี้เสร็จ หลังจากนั้นเราก็จะเอาซีลตัวเนี้ย ของใหม่อ่ะ เตรียมใส่เข้าไป ซีล ได้ เบิกเป็นของแท้มาเตรียมไว้ แล้วก็ทำความสะอาดตรงเบ้าติด นะตั้งกล้องนิดนึงแล้วเราก็เตรียมซีล อุ้ย ซีลตัวนี้ ซึ่งจะเป็น ซีลของแท้ได้เบิกมา มันทำความสะอาด ให้แน่นอนอีกที ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะใช้ กาวทาประกบซีล รอบนอกนี่นิดหน่อยหรือไม่ใช้ก็ได้แต่เพื่อความแน่นอน เราจะใช้กาว เป็นตัวจับซีลอีกทีหนึ่ง เพื่อดันเข้าไปให้อยู่ตำแหน่งเดิม นี่ครับไม่ต้องทาหนา ทาตรงลายที่มันจะไป จุดยึดกับเสื้อ จากนั้นเราก็ ค่อยๆดัน ซีลเข้าไปตำแหน่งเดิม อย่าให้ตะแคง ค่อยๆ จะมีตำแหน่งที่เขาอยู่ ตำแหน่งที่เขาอยู่พอดี ถ้ามีกาว อัดประเก็นเราก็กบขอบนิดหน่อย ไม่ต้องใช้เยอะ หลังจากนั้นเราก็เตรียม มูเล่ เตรียมมูเล่ที่จะใส่เข้าไป ก็เตรียมมูเล่ที่จะใส่เข้าไป อาจจะมีทาตรงขอบที่ซีลวิ่งนิดหน่อย ไม่ต้องทาเยอะ หลังจากนั้นเราก็ ซึ่งจะมีลิ่ม ที่อยู่ตรงนี้ต้องระวังตกลงไป เราจะใส่ตามลายเดิม พร้อมไปกับลิ่ม เอาลิ่มให้เสมอนิดนึง แล้วเราก็จะเตรียมขันน็อตได้แล้ว เดี๋ยวคล้องสายพานอีกใส่สายพานช่วยหน่อย ก็จะเตรียมขันน็อตเข้าไป น็อตตัวนี้ต้องอัดให้แน่น อัดให้แน่น เราต้องใช้เครื่องมืออัดแน่นอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ เตรียมงานที่จะใส่สายพาน กลับเดิม ครับ ขั้นตอนเปลี่ยน ซีลคอนี้คอหน้าหรือข้อเหวี่ยงหน้า เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาตรวจแน่นแล้วใส่สายพาน ก็สมบูรณ์แบบนะครับ